ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด เป็นศูนย์รวมแห่งความสุขและความสำเร็จ และเป็นทางรอดทางหลุดพ้นจากภัยในวัฏสงสาร ฉะนั้น เมื่อเรารู้ว่าศูนย์กลางกายนี้ มีความสำคัญต่อเรามากเพียงใด เราก็ควรให้ความสำคัญให้มาก โดยหมั่นเอาใจของเรา มาวางไว้ มาหยุดไว้ ทำความผูกสมัครรักใคร่ กับศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ให้ใจจดใจจ่ออยู่ที่ตรงนั้น ทำทุกวัน ทำให้ต่อเนื่อง แล้วศูนย์กลางกายก็จะต้อนรับเรา ให้เข้าไปถึงองค์พระ หรือดวงธรรมภายใน แล้วเราก็จะได้สมปรารถนาทุกสิ่งที่ต้องการ ทุกคนในโลกนี้นะ ล้วนต่างก็มีกรรมเป็นของตน มีทั้งกรรมดี และกรรมไม่ดี ติดตัวมานับภพนับชาติไม่ถ้วน กรรมบางชนิด ก็มีผลเผ็ดร้อน ให้ผลทันตาเห็น บางชนิดก็ติดตามตัวไปทุกภพทุกชาติ เป็นเศษกรรม จนกระทั่งถึงชาติสุดท้าย ถึงจะหมดสิ้นกันไป เพราะฉะนั้น เมื่อเรารู้แล้วว่า สิ่งไหนน่ะเป็นกรรมดีก็ควรทำ สิ่งไหนเป็นกรรมชั่วก็ควรเว้น เราอยากจะให้อนาคตเป็นอย่างไร เราก็ต้องทำวันนี้ให้ดี ชาติหน้า เราอยากให้เป็นอย่างไร เราก็ต้องทำชาตินี้ให้ดี ด้วยการทำความดีให้ได้ตลอด สร้างบุญบารมีทุกอย่าง ทำบุญทุกบุญ โดยไม่ต้องรอให้ใครก็มาบอกมาเตือน เมื่อกรรมดีสั่งสมในใจของเรามากเข้า แม้ถึงเวลาที่ต้องเดินทางไกลไปสุคติ โลกสวรรค์ เราก็สามารถไปได้ด้วยตัวเอง ไปได้อย่างสง่าผ่าเผย เหมือนผู้ที่ชนะการรบในสงคราม หรือเหมือนการละภาชนะดิน ไปเอาภาชนะทองคำ ละทิ้งกายหยาบ ไปเอากายที่ละเอียด ที่ประณีตกว่า เรื่องทำนองนี้ก็มี เรื่องของสมณเณรรูปหนึ่ง ซึ่งท่าน แม้จะถูกเหลาเหล็กแทง ก็สามารถตั้งสติ ทำสมาธิเจริญวิปัสสนา ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์รูปหนึ่ง ในพระพุทธศาสนาได้ ซึ่งในอดีตชาติ สมณเณรรูปนี้ เคยเกิดเป็นวิทยาธร ในสมัยของพระผู้มีพระภาคเจ้า พระนามวสุเมธะ มีอยู่ครั้งหนึ่ง เมื่อพระบรมศาสดาทรงประทับนั่ง และก็ได้เปล่งพระพุทธรัศมีมีวรรณะหกประการ ณ โคนต้นไม้แห่งหนึ่งในราวป่า ในขณะนั้น วิทยาธรท่านนี้ ได้เหาะผ่านไปทางนั้น ก็ได้มองเห็นพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว มีใจเลื่อมใส จึงลงจากอากาศ และก็นำดอกกรรณิกา ที่สวยสดงดงามมาบูชา พระผู้มีพระภาคเจ้า โดยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า ดอกไม้เหล่านั้น ได้ตั้งอยู่เบื้องบนของพระบรมศาสดา เหมือนเศวตฉัตร วิทยาธรเห็นพุทธานุภาพแล้ว ก็มีจิตเลื่อมใสไม่มีประมาณ มีมหาปีติเป็นอย่างยิ่ง ต่อมาเมื่อท่านทำกาละแล้ว ก็ไปบังเกิดในดาวดึงส์พิภพ เสวยทิพยสมบัติมากมายจนตลอดอายุไข จุติจากภพนั้นแล้ว ก็ท่องเที่ยวไปในเทวโลก และในมนุษยโลก ในพุทธุปบาทกาลนี้ ได้บังเกิดเป็นบุตรของพราหมณ์มหาศาล ในกรุงราชคฤห์ มีชื่อว่าอุตระ พอท่านเจริญวัยแล้วก็ถึงความสำเร็จ ในวิชาของพราหมณ์ และด้วยชาติตระกูล รูปสมบัติ ความรู้ วัยวุฒิ และด้วยศีลาจารวัตร ท่านจึงได้รับการยกย่องชื่นชมจากชาวโลก ต่อมาวัสการพราหมณ์ ซึ่งเป็นมหามาตย์ ประจำแคว้นมคธ ได้มองเห็นคุณสมบัติที่พิเศษ ของอุตรมานพ จึงมีความประสงค์ที่จะยกธิดาให้แก่ท่าน ได้ประกาศความประสงค์ของตนให้ทราบ แต่อุตระนั้น ปฏิเสธเรื่องการครองเรือน เพราะว่าท่านปรารถนาจะออกจากทุกข์ ซึ่งท่านนั้นก็ได้เข้าไปฟังธรรม ในสำนักของพระธรรมเสนาบดีเป็นประจำ เมื่อศรัทธา จึงออกบรรพชาเป็นสมณเณร ท่านเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยวัตรปฏิบัติ คอยอุปถากรับใช้พระเถระเป็นประจำ รุ่งขึ้นของวันหนึ่ง อุตรสมณเณรได้ถือบาตร และจีวรออกจากวิหาร เพื่อจะบิณฑบาตเภสัช มาปรุงยาให้พระธรรมเสนาบดี ซึ่งกำลังอาพาธด้วยโรคชนิดหนึ่ง ในระหว่างทางได้วางบาตรไว้ใกล้สระน้ำ และไปล้างหน้า ในช่วงนั้น ได้มีโจรคนหนึ่ง ขุดอุโมงค์ขโมยห่อรัตนะ ในยามค่ำคืน กำลังถูกพวกตำรวจไล่ตามมา ก็ได้หลบหนีผ่านมาเจอบาตรของสามเณร จึงเอาห่อรัตนะ ที่ตนขโมย ใส่ลงในบาตรของสามเณร แล้วก็หลบหนีไป เมื่อล้างหน้าเสร็จแล้วสามเณรก็ถือบาตรโดยไม่ได้พิจารณา เมื่อตำรวจมาถึง ก็มองเห็นห่อรัตนะอยู่ในบาตรของสามเณร จึงเข้าใจผิดว่า สามเณรเป็นโจร จึงผูกแขนสามเณรไพล่หลัง นำตัวไปมอบให้วัสการพราหมณ์ผู้มีอำนาจ ในการพิจารณาคดีความ ประจำเมือง ในขณะนั้นพิจารณาคดี เมื่อวัสการพราหมณ์เจอหน้าสามเณรก็กล่าวว่า ครั้งก่อน ท่านไม่เชื่อเรา ได้ไปบวชในหมู่ผู้ประพฤตินอกรีดนอกรอย และพราหมณ์ก็ไม่ยอมชำระคดีให้ขาวสะอาด เพราะตนไม่พอใจที่ถูกสมณเณรอุตระ เคยปฏิเสธความปรารถนาของตนในครั้งก่อน ได้สั่งให้ประหาร โดยวิธีเอาหลาวเสียบ สามเณรทั้งทั้งที่ยังมีชีวิตอยู่ ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบว่า ญาณของสามเณรแก่กล้าแล้ว จึงเสด็จไปยังสถานที่นั้น ทรงวางพระหัตถ์ มีพระองคุลียาว เรียวอ่อนนุ่มดุจปุยนุ่น ลงบนศีรษะของอุตรสามเณร แล้วตรัสว่า อุตระ นี้เป็นผลกรรมในอดีตของเธอ เธอพึงอดกลั้นด้วยกำลังแห่งปัจจเวกขณญาณเถิด จากนั้นพระพุทธองค์ก็แสดงธรรมที่เหมาะสม แก่อัธยาศัยของสมณเณรที่สั่งสมมา ฝ่ายอุตรสมณเณรเองก็ปีติสมนัต ที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้วางพระหัตถ์ลงบนศีรษะของท่าน แล้วก็ได้ฟังพระธรรมเทศนาของพระบรมศาสดา เหมือนกับได้รับการลดด้วยน้ำอมฤตธรรม จึงยกจิตขึ้นสู่หนทางวิปัสสนา ตามที่ตนได้สั่งสมมา และด้วยความอาจหาญร่าเริงในธรรมของพระบรมศาสดา จึงทำให้กิเลสทั้งปวงสิ้นไป ได้บรรลุธรรมไปตามลำดับ กระทั่งบรรลุอรหัตผล เป็นผู้ทรงอภิญญาหก จากนั้นท่านก็ถอนตนขึ้นจากเหลาอันคมกริบ ยืนอยู่ในอากาศ ได้แสดงอิทธิปาฏิหาริย์ ทำให้มหาชนเกิดความอัศจรรย์ใจเป็นอย่างยิ่ง ในขณะนั้นเอง แผลของท่านก็หายสนิทดีเป็นปกติ ด้วยบุญญานุภาพที่ได้บรรลุอรหัต และพุทธานุภาพ ท่านจึงรอดพ้นจากทุกภัยที่เกิดขึ้น ต่อมา เมื่อท่านถูกภิกษุถามว่า อาวุโส ท่านได้รับทุกข์แสนสาหัสถึงปานนั้น ท่านยังสามารถเจริญวิปัสสนาได้อย่างไร ท่านจึงกล่าวตอบว่า จะกล่าวไปทำไมถึงโทษ ในสงสารของผมเล่า ก็สภาวะแห่งสังขารทั้งหลาย ผมเห็นได้ชัดเจนแล้ว แม้ผมจะเสวยทุกข์เห็นปานนั้น ก็ยังสามารถเพื่อบรรลุคุณวิเศษได้ และเหตุที่ต้องมารับทุกข์เช่นนี้น่ะ เพราะในชาติก่อนสมัยที่ยังเป็นเด็กหนุ่ม ผมได้เอาเหลาไม้สะเดา ไล่แทงแมลงวัน เพราะอาศัยการเล่นจับสัตว์ เสียบเหลาด้วยความสนุกสนานนั้น จึงทำให้ผมต้องมาเสวยทุกข์อย่างนี้ มาหลายร้อยชาติ ในชาติสุดท้ายนี้ ก็ยังได้รับทุกข์ถึงป่านนี้ เมื่อท่านระลึกถึงบุรพกรรมของตนแล้วก็เกิดธรรมสังเวช แต่ก็มีความสมนัต ไม่ได้เห็นภาพการสร้างบารมีของตน และเมื่อจะประกาศถึงเรื่องราว ที่ตนเคยประพฤติมาในกาลก่อน จึงแสดงธรรมต่อหน้าพระพักตร์ ของพระบรมศาสดา พร้อมทั้งหมู่พระภิกษุ และสาธุชนที่มาประชุมกัน เพื่อเป็นตัวอย่างในการสร้างบารมีต่อไป เห็นไหมจ๊ะ แม้ว่าจะเป็นชาติสุดท้าย ของสมณเณรอรหัต แต่กรรมที่ท่านเคยสร้างเอาไว้ในชาติปางก่อน ก็ยังคอยติดตามมาส่งผล ทำให้ต้องทนทุกข์ทรมานแสนสาหัส เพราะฉะนั้น กรรมไม่ดีนะอย่าทำเลยนะจ๊ะ ให้สั่งสมแต่กรรมดี ทำความดีของเราเรื่อยไป โดยไม่หวั่นไหวต่ออุปสรรคที่มาขวางกั้น ต้องสวมหัวใจของพระบรมโพธิสัตว์ สร้างบารมีให้เต็มที่ และรู้จักนำเอาพระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์น่ะ มาสอนตัวเอง รวมทั้งเป็นกัลยาณมิตรให้กับเพื่อนร่วมโลกด้วย นำวิชาธรรมกายไปสู่ใจของชาวโลกให้ได้ แล้วโลกก็จะเป็นอย่างที่เราต้องการให้เป็น คือเป็นโลกแก้ว โลกแห่งสันติสุขอันไพบูลย์ ฉะนั้น ก่อนที่เราจะไปทำหน้าที่ กัลยาณมิตรให้คนอื่น เราต้องเป็นกัลยาณมิตรให้กับตัวเองให้ได้ ให้มันฝึกฝนใจของเราให้หยุดนิ่ง ให้มีที่พึ่งที่ระลึกภายใน มีพระธรรมกายที่ชัดใสสว่างมั่นคงตลอดเวลา หลับตาก็ให้เห็นองค์พระ ให้องค์พระเป็นเรา เราเป็นองค์พระ ฝึกทำอย่างนี้ให้สม่ำเสมอกันนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ค้ำจุนพระพุทธศาสนา มีมหาสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่อง สมบัติอัศจรรย์ทันใช้สร้างบารมีในชาตินี้บังเกิดขึ้น ให้เป็นยอดนักสร้างบารมี ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว เข้าถึงพระธรรมกาย ได้โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ
คุณรู้ไหมทำไม มนุษย์ทุกคนซึ่งเป็นพี่น้อ องกัน เหมือนนกที่ฟักออกจากไข่รังเดียวกัน เราได้หายใจอากาศเดียวกัน อยู่ตลอดเวลา
เราดื่มน้ำจากฟ้าเดียวกัน มองดูตะวันก็ดวงเดียวกัน และอยู่รวมกันในโลกใบนี้ ตั้งแต่เกิดมา จนถึงวาระสุดท้ายของชีวิต